สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับ ไบโอวัน นะคะซึ่งวันนี้ก็อยู่กับทิพย์ทิพวรรณค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่รายการของเรานั้นนะคะได้มีการ on air ออกอากาศไปนะคะก็ได้รับกระแสตอบรับกลับมานั้นดีมากๆเลยล่ะค่ะพอเนื่องด้วยนะคะในยุคปัจจุบันนี้หลายต่อหลายคนนะคะต้องทำงานแข่งขันกับเวลานะคะก็เลยทำให้คนกลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะมองข้ามกับการดูแลสุขภาพของตัวเองจึงทำให้เขานะคะได้เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาเยอะแยะมากมายถึงแม้เขาเหล่านั้นนะคะจะไปหาอาหารนะคะทานที่มันดีๆแต่มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์สุขภาพของคุณสักเท่าไหร่แต่เนื่องด้วยในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีวัยรุ่นหรือว่าคนกลุ่มใหม่นะคะที่หันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายบ้างละหรือนะคะจะไปหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณก็เยอะแยะมากมายเช่นกันแต่วันนี้นะคะทิพย์จะพาทุกท่านค่ะไปรู้จักกับความลับของธรรมชาติที่จะมาดูแลสุขภาพของคุณที่มีกระแสที่โด่งดังมากๆแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะเชิญชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับในช่วงเบรกนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีแล้วก็พิเศษจริงๆค่ะเพราะหลังจากที่เรานั้นได้มีการ on air ออกอากาศไปนะคะในช่วงเบรกนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะได้สอบถามมานะคะได้มาคอมเมนต์มาชมในรายการของเราเนี่ยนะคะกับ call center เยอะมากจริงๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่รู้และเชี่ยวชาญค่ะกับสาหร่ายแดงซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรียกได้ว่าเป็นตำนานจริงๆนะคะกับผู้ที่รู้เรื่องสาหร่ายแดงค่ะไปพบกับอาจารย์ท่านนี้ดีกว่านะคะกับอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะกระแสตอบรับดีมาก
นะ ครับ
นะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามีคุณผู้ชมนะคะที่ได้โทรเข้าไปไปคอมเมนต์ไปชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับทาง
ครับ
call center ที่เขานั้นได้สั่งนะคะผลิตภัณฑ์ ไบโอวัน ไปนะคะก็หลายคนนั้นก็มีทั้งเรื่องของโรคเบาหวานความดันแล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอันนี้ช่วยได้จริงๆเหรอคะอาจารย์
คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมสองผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
จากยุโรปกับจากเอเชียมารวมกันนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคือสาหร่ายแดงซึ่งคุณสมบัติก็เด่นอยู่แล้วว่า คลายเอ็นคลายเส้นเรื่องเอ็นเรื่องเส้นเรื่องสมองเรื่องสายตานะเรื่องเล็บเนี่ยทาแล้วเล็บแข็งนะคือโดดเด่นอยู่แล้วห้าปีที่ผ่านมาเราก็มียอดจำหน่ายหลายเป็นล้านกล่องนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราได้มารวมกับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพงกว่าทองคำ
อืมอะไรคะ
คือกิโลหนึ่ง เจ็ดแสนถึงล้านห้า
โอ้โฮ
นั่นก็คือถั่งเช่านะคุณสมบัติของถั่งเช่าก็คือเขาสังเกตจากจามรี
ค่ะ
จามรีเป็นควายป่าที่อกมันใหญ่มากคือปอดเนี่ยมันใหญ่มากย้อยเกือบถึงพื้นนะ
ค่ะ
เขาไว้ขนสัมภาระจากพื้นราบเนี่ยขึ้นไปเนินเขาสูงๆสี่ห้าพันเมตรขึ้นไปเนี่ยนะมันสามารถขนสัมภาระขึ้นแบบไม่เหนื่อย
ค่ะ อืม แล้วก็ทนต่ออากาศหนาวด้วย <chuckles>
อ่าทนต่ออากาศหนาวเขาก็สังเกตว่าทำไมมันถึงแข็งแรงขนาดนี้
ค่ะ
นะเวลาเขาไปพักค้างแรมบนภูเขาเนี่ยมันไปกินเอาอ่าเขาเรียกเห็ดถั่งเช่าพอกินเห็ดถั่งเช่ามันจะทำให้อ่ามันแข็งแรงมันไล่ขวิดกันไล่ผสมพันธุ์กันคือเขาสังเกตพฤติกรรมตลอดก็เออพบว่าไปกินเอาถั่งเช่า
อืม อืม ค่ะ
คนก็เลยเอาถั่งเช่ามากินลองกินดูบ้างปรากฏว่ามันขยายปอดนั่นเองทำให้หน้าอกใหญ่หายใจสะดวกมีออกซิเจนในเยอะขึ้น
อา ค่ะ อ๋อ แข็ง ก็คือพูดง่าย ๆ ว่าทำให้ปอดแข็งแรง
ปอดแข็งแรงและไม่เหนื่อยแล้วอาการโรคติดเชื้อทุกชนิดโรคภูมิแพ้โรคหวัดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าได้ทานถั่งเช่าเป็นประจำเนี่ยมันจะไปฆ่าเชื้อพวกนั้นก็เลยส่งผลทำให้ได้
อืม
สองอย่างใหญ่ๆจากถั่งเช่านั่นคือปอดขยาย
อา
นะสองสมรรถภาพทางเพศกลับมาเพราะว่าออกซิเจนเยอะขึ้นการฆ่าเชื้อมากขึ้นนะถ้าในเลือดเรามีเชื้อโรคเนี่ยสมรรถภาพทางเพศทุกคนจะเสื่อมหมด
ค่ะ อืม อ
นี่คือืกลไกธรรมชาติเมื่อสองอย่างนี้รวมกันก็เลยได้ครบเลยได้เรื่องเอ็นเรื่องเส้นคลายตัวหมดนะได้ท่อเลือดเหนียวนะ
ม อืม
ไม่ค่อยแตกท่อเลือดยืดหยุ่นได้
ค่ะ
ได้ในเรื่องของพละกำลังได้ในเรื่องของการฆ่าเชื้อก็คือสองผู้ยิ่งใหญ่มาเจอกันนั่นเองก็เลยทำให้สมุนไพรตัวนี้ถือว่า
ค่ะ อ้อ
หาตัวจับยากเลยตอนนี้รวบรวมมาสองอย่าง
ค่ะ
ที่แพงที่สุดติดอันดับที่แพงที่สุดนะฮะมารวมกันก็เลยค่อนข้างจะครบแล้วการทานก็ประหยัดมากก็คือ
อา
หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เม็ดต่อวันเอง
ซึ่งถ้าเกิดย้อนกลับไปนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะคุณผู้ชม ต้องประมาณ สองถึงสี่ เม็ดต่อวัน
ครับ
แต่ว่านี่เพียงแค่ หนึ่ง เม็ดเท่านั้นเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับ หนึ่งเราไม่ได้ใส่น้ำมันลงไป
อา
เราดึงน้ำมันออกมาเพื่อที่จะให้ได้พื้นที่มากขึ้นแล้วคุณสมบัติของน้ำมันบางอย่างก็คือทำให้สารอาหารมีการละลายมีการออกซิเดชันในเกิดขึ้นก็คือสารอาหารบางตัวเนี่ยเขาจะสลายตัวได้เราก็เลยดึงน้ำมันออก
ค่ะ ค่ะ อื
นะดึงน้ำมันออกเพื่อให้ได้เนื้อของสมุนไพรนี่เต็มๆเลย
ม ก็คือพูดง่ายๆว่าอัดไปแบบเต็มเหนียวเลยเพื่อสุขภาพที่คูณถึง
ครับ
สี่ มิลลิกรัมด้วยกัน
ครับ
อ่า ซึ่งโดยปกตินะคะ เมื่อก่อนนี้เพียงแค่ สอง แต่เรานั้นอีกเท่านึงคือ
ครับ
สี่ นะคะคุณผู้ชม
ครับความ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าไปบำรุงให้เต็มที่ไปเลย
ครับใส่เต็มที่ก็เลยโดสค่อนข้างจะสูงหน่อยก็เลยไม่จำเป็นต้องทานเยอะนะฮะ
แต่ว่านะคะถ้าเกิดทิปก็ทิปเป็นคนดูเนี่ยทิปก็ยังงงอยู่นะ ว่าสาหร่ายแดงเนี่ยมันจะมาช่วยทำให้สุขภาพของเราเองเนี่ยแข็งแรงได้ยังไงคะอาจารย์ อาจารย์มีประวัติไหมสาหร่ายแดง
คือ เราสังเกตจากปลาแซลมอน
อ๋อ
ปลาแซลมอนนี่ชอบกินสาหร่ายแดง ปลาแซลมอนเป็นปลาชนิดเดียวที่กระโดดได้สูงที่สุด
อืม
คือ สี่ถึงหก เมตร
แต่หนูชอบกินเนื้อแซลมอน
เนื้อแซลมอนที่เรากินเนี่ยเขาเลี้ยงด้วยสาหร่ายแดงที่สกัดไม่ใช่สาหร่ายแดงจริงนะเป็นสารแอสตาแซนทีนที่สกัดจากพืชที่บนบกจากกล้วยจากพวก
อ๋อ เออ
ผลไม้เท่านั้นเอง
ค่ะ ๆ
นะคุณสมบัติจะได้น้อย
อืม
ต้องกินเยอะตัวนึงยังไม่เท่ากับตัวนี้หนึ่งเม็ดเลยกินทั้งตัวนะฮะกินทั้งตัว
<chuckles> ใช่ ค่ะ
ครับ
อ่า ก็คือว่า ก็คือพูดง่ายๆว่าแซลมอนเนี่ยก็ไปกินสาหร่ายแดง
ครับ
นะคะ จึงทำให้หนูเคยได้ยินมาชอบดูมากเลยสารคดี เวลาแซลมอนเนี่ยเขาจะไปวางไข่ เขาจะวิ่งทวนน้ำ
ครับ เขาจะปีนป่ายหน้าผาน้ำตกนะน้ำตกที่ตกลงไปในทะเล
โอ้โฮ
มันก็จะโดดกระโดดขึ้นปีนป่ายหน้าผาก็ประมาณหกเมตรเต็มที่มันพุ่งขึ้นประมาณ สี่ถึงหก เมตรเพื่อปีนป่ายทีละขั้นทีละขั้นไปไปวางไข่ในน้ำจืด
เพราะ เพราะว่าเขาแข็งแรงมากเลยนะอาจารย์
คือถ้ามัน ถ้าไม่ได้กินสาหร่ายแดงมันจะสปริงตัวไม่ขึ้น
อ๋อ
แล้วมันก็จะตายนะ ปลาแซลมอนเป็นปลาชนิดเดียวที่จะต้องให้สารแอสตาแซนทินเลี้ยงมันก็จะมีเป็นกิโลเขาขายเป็นกิโลถูกๆนะฮะที่สกัดจากพวกกล้วยพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้ปลาแซลมอนกินไม่งั้นปลาแซลมอนเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้ปลาธรรมชาติแต่ปลาธรรมชาติเราจะไปหาที่ไหนนะมันเยอะ
อืม อืม
มันมีมีน้อยครับ
ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชมคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ไบโอวัน นั้นได้สุดยอดผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองทวีปเหมือนด้วยกันนะคะ
ครับ
ทวีปแรกก็คือยุโรปโดย
สาหร่ายแดง
สาหร่ายแดง แล้วก็ทวีปเอเชียนั่นก็คือตัวตังถังเช่า
เออ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สองตัวนี้เขาได้มารวมพลังกันเพื่อที่จะมาบำรุงร่างกายของเรา โดยเฉพาะนะคะคนที่อย่างเช่นที่ได้โทรเข้าไปพูดคุยกับทาง call center ที่บอกว่ามี
ครับ
มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
อ่าผลพลอยได้ครับผลพลอยได้
โรคเบาหวาน โรคความดัน คือเขาแบบดีขึ้นอะ
ครับ
จริงๆแล้วเราอยากจะสัมภาษณ์เขามากเลยนะ
ครับดีขึ้นหมด
เนี่ยครั้งต่อไปไม่แน่เราอาจจะต้องไปหาเขาจริงๆ
ครับ <laughs> ครับ
นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะไปช่วยป้องกันเราจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ยังไงคะอาจารย์
ครับคือเขาบอกว่าคนอายุยืนเนี่ยให้ดูว่ามีการอักเสบไหม
ค่ะ
ถ้ามีการปวดฟันถือว่าอักเสบเป็นสิวถือว่าอักเสบต่อมลูกหมากอักเสบมดลูกอักเสบถ้ามีการอักเสบในร่างกายคนนั้นอายุไม่ยืน
ค่ะ
ให้ดูตรงนี้เลยถ้าวันนี้นะเรามีอาการอักเสบในร่างกาย
อืม
เราอายุไม่ยืนแน่
อืม
อาการอักเสบทุกชนิดเกิดจากการติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถกำจัดเชื้อโรคในร่างกายเราได้เชื้อภูมิแพ้เชื้อไวรัสอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อายุก็ยืนแล้ว เพราะตัวนี้ก็เลยเป็นสมุนไพรอายุวัฒนะ
อืม ค่ะ
แค่ทานวันละหนึ่งเม็ด
อืม
เด็กทานเด็กก็จะแข็งแรงเล่นกีฬาเก่งเคลื่อนไหวเร็วผู้ใหญ่ทานก็จะคงรูปอย่างนั้นคือเดินเหินเร็วคล่องขึ้นผิด
ค่ะ อืม
วัยเดียวกัน
ค่ะ
จะผิดจากวัยเดียวกันเลย
ทิพย์ขอย้อนกลับไปนิดนึง คือที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตังถังเช่าที่ตัวจามารีกินก็วิ่งสู้ฟัดกันสุดฤทธิ์เลย
ครับ
แล้วก็จะมีปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ปีน
ไม่ใช่ปลาแซลมอนคือสารแอสตาแซนทินในสาหร่ายแดง
ที่ปลาแซลมอนกิน
พันธุ์ที่ พันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือ เฮมาโทคอคคัส
อา นะคะ ซึ่งแซลมอนเนี่ยได้ไปกินสาหร่ายแดงตัวนี้
ครับ
เขาก็แข็งแรงปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปวางไข่ได้ อ้าว แล้วอย่างงี้ก็ต้องเหมาะกับพวกนักกีฬาด้วยสิอาจารย์ ถ้าเกิดแบบว่านักกีฬามากินไบโอ
ครับ
อ่อ ไบโอวันของเราเนี่ย จะช่วยเรื่องตรงนี้ไหม?
ครับ คือถ้านักมวยได้ทานนะ
อา
นักมวยก็จะหมัดหนักเท้าหนัก
ค่ะ
นะ
อืม
บางคนเอาไปให้ไก่ชน
หมัดหนักเท้าหนัก
บางคนก็เอาให้ไก่ชนทานให้ไก่ชนกินนะแค่สองวันหนึ่งเม็ดสองวันหนึ่งเม็ด
ค่ะ อืม อืม
ก่อนที่จะไปตีสิบห้าวันเนี่ยนะ
อืม
ขาเขาจะแข็งเขาจะตีแรงมาก บินได้แรงตีได้แรงนี่
อืม ก็เพราะเขาแข็งแรงนั่นเอง
เขาแข็งแรงมันเป็นสารธรรมชาติที่ไม่จำเป็นว่ามนุษย์กินอย่างเดียวนะฮะ สัตว์เลี้ยงของเราก็กินด้วย
อ๋อ
โดยโดยเฉพาะทางปากใต้นี่ก็ให้ไก่ชนกิน
แล้วแบบ แบบพวกวัวอย่างงี้ กินได้ไหม?
จริงๆสัตว์ทุกชนิดที่ใช้กำลังนะ
กินได้ อ๋อ
คนที่ใช้กำลังคนที่อายุมากแล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์อยู่ต้องใช้กำลังนะ ปอกต้องใหญ่นะไม่งั้นเหนื่อยนะต้องกินหมด
อ๋อ ค่ะ
มันเลยเป็นสมุนไพรที่วางไว้บนโต๊ะเด็กก็กินนะ
อืม อ้อ
วางไว้ตรงไหนคือกินกันทั้งบ้านตั้งแต่
ก็คือช่วยไปบำรุงประสาทและสมอง
เด็กคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
คือทานทุกคน
อืม
ตัวนี้คือสมุนไพรที่ทานทุกคนและประหยัดเพราะวันละหนึ่งแคปซูล
ค่ะ หนึ่ง แคปซูลคือแบบกินง่ายมาก แล้วบอกนิดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบว่า softgel อะ เวลามันอยู่ในกระปุกอะเนาะอาจารย์
ครับ
เมื่อเรามีการแกะใช้แล้ว เฮ้ย มันติดกันน่ะ
อ๋อมัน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 คือปัญหาทางเอเชีย
ใช่เมื่อสมัยอันนั้นน่ะคือปัญหาโลกแตกมาก แล้วมันเป็นอะไรที่แบบทิปเอาไปให้แม่กินเหมือนกัน โอ้โฮ ติดกันจนแม่บอกว่า "ลูก ที่หนูเอามาให้แม่กินมันเสียหรือยัง?" แม่ถามแบบนี้เลยนะ คือเราหมดปัญหาตรงนั้นไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
<laughs>
เพราะว่านะคะ เนื่องจากเราอยากจะอัดคุณประโยชน์นะคะ ส่วนผสมดีๆเนี่ยเข้าไปนะคะในตัวแคปซูลตรงนี้แล้วนะคะ
แคปซูล
ตรงนี้เนี่ยคือเพิ่มมาอีกประมาณเท่าหนึ่ง คือประมาณ สี่มิลลิกรัม
คือเหมือนกับดึงน้ำมันออกก็ต้อง
อืม
สามารถอัดได้เพิ่มอีกเท่าตัว
ค่ะ ได้มาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
และต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าทานง่ายมากวันละ หนึ่ง แคปซูล
ครับ
หนึ่ง กระปุกมีทั้งหมด หกสิบ แคปซูล
ครับ
กินได้ สอง เดือน
คือเลือกทานถ้าต้องการเพิ่มกำลังเนี่ยนะ
อา ค่ะ
ให้ทานช่วงเช้าแต่ถ้าใครเป็นโรคติดเชื้อเช่นเป็นหวัดเป็นวัณโรคเป็นเอดส์เป็น
ค่ะ
เบาหวานที่เป็นเป็นแผลแล้วนะที่เป็นโรคติดเชื้อแล้วแนะนำให้ทานกลางคืน
ค่ะ อืม
นะครับทานกลางคืนเลย
ค่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสามารถเลือกเวลาในการทานได้ แต่บอกได้เลยค่ะ เห็นเราพูดแค่ สอง ส่วนผสม
อืม
นะคะ มีตัวสาหร่ายแดง ตังถั่งเช่า
ครับ
หลายคนบอกว่า
ยังมีสมุนไพรอื่นอีกคือทางโรงงานก็ไม่ไม่ได้ให้เราเปิดเผยแต่ในอินกรีเดียนข้างกล่องเราก็มีอยู่
อืม อืม
มีอีกหลายตัวแต่ตัวเด่นตัวที่สร้างชื่อเสียงให้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวสองตัวนี้
นะคะ ค่ะ
ครับ
ที่ขึ้นชื่อแล้วต้องบอกเลยว่า คุณได้มาสัมผัสและคุณได้ลองกินแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแน่นอน
ครับ
นะคะ และต้องบอกนะคะคุณผู้ชมคะ อย่างที่ทิพย์ได้บอกไปเทปแรกแหมพูดแล้วไม่มีผิดอาจารย์คะ ของดีย่อมมีของปลอม
ครับ
ของดีย่อมมีของปลอม เราจะมาบอกกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ไบโอวันนั้นเนี่ยนะคะเขามีลักษณะกล่องอย่างไร ด้านในเป็นยังไงนะคะ
อืม
ปลอดภัยยังไงบ้าง มีผ่านอย.อะไรตรงไหนไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายเลย กล่องนะแน่นอนสี
ครับ สีแดงบ่งบอกถึงสาหร่ายแดง
แดง อ่า
ครับ
แล้วก็จะมีสีฟ้าน้ำเงิน
นี่ก็น่าจะเปรียบเหมือนภูเขานะภูเขาที่มีหิมะ
อืม
ก็เปรียบเหมือนที่อยู่ของถั่งเช่า
อืม อ่านะคะ และนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมขาตัวนะคะเป็นโลโก้นะคะของ ไบโอวัน นั้นนะคะจะมีลักษณะที่นูนขึ้นมานะคะส่วนสติกเกอร์นะคะชัดเจนมากนะคะมีชื่อบริษัทนะคะแล้วก็จะมีชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
ไบโอวัน นั่นเองค่ะ ส่วนนะคะ ingredient หรือว่าส่วนผสมนะคะที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่มีเพียงแค่สองตัว ไม่ใช่มีแค่สาหร่ายแดงเท่านั้น มีนะคะตัวทางถังเช่านะคะมีเบต้าคูแคนนะคะคือเยอะอะเยอะเยอะมาก
คือตัวช่วยเร่งการฆ่าเชื้อของเม็ดเลือดขาวคือเบต้ากลูแคน
ใช่ ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเราก็มีนะคะคืออันนี้ก็เป็นคำเตือนที่มีข้างกล่องอยู่แล้วนะคะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือเลขที่อย.นั่นเองค่ะ เรานะคะได้ผ่านนะคะอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานนะคะ จี เอ็ม พี เพราะฉะนั้นนะคะไร้กังวลได้เลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยเรากล้าพูดได้ว่าปลอดภัยแน่นอนอืมนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนะคะผลิตภัณฑ์ไบโอวันตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากเลย
ครับ ครับ
นะคะ
อาจจะมีบางอย่างเขาเรียกว่าผลจากการทานเนี่ยอาจจะมีเสลดมีน้ำมูกบ้างสำหรับคนที่ที่เป็นโรคติดเชื้อนะจะมีอาการเหล่านี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการร้อนๆตามตัวบ้างนะแต่ว่าเป็นเป็นการทำงานของเขาเท่านั้นเอง
อืม ค่ะหนูชอบตรงที่แบบว่านักมวยกินแล้วเตะหนักนี่แหละค่ะถ้าเกิดมนุษย์เมียกินนี่คงจะดีนะคะอาจารย์ <laughs> เออ
<laughs> ครับคือมันมันเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการสปริงตัวการเคลื่อนไหวเร็ว
ค่ะ อืม
นะการเคลื่อนไหวเร็วการสปริงตัวเร็วคนที่ที่ว่าคนที่เดินช้าๆหรือ
ค่ะ
ไม่สามารถวิ่งลงบันไดได้
อืม
นั่นแสดงว่าคนนั้นศูนย์ถ่วงก็มีปัญหาระบบสมองเขาเริ่มมีปัญหานะฮะ
อืม
พอทานไปเราสามารถ speed เร็วขึ้นตอนลงบันไดเนี่ย
ค่ะ
speed ได้เร็วขึ้นเลย
อ่าเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วค่ะด้านล่างหน้าจอนี้นะคะอ่าสุดท้ายนี้ค่ะอาจารย์คะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันเนี่ยแฟนๆอาจารย์รอดูเต็มเลยนะคะ
ครับ <laughs> ก็คือเราก็ดีใจที่งานวิจัยเรามีพัฒนาขึ้นทีละขั้น
ค่ะ
เราเอาปัญหาของเก่าที่เอาไปทานเนี่ยเกิดปัญหานี้นะคนที่ไตไม่ดีเนี่ยพอทานไปเนี่ยมันมันแค่คุมอยู่แต่มันไม่สามารถที่จะแก้จบได้ไงเพราะปัญหาไตฟอกเลือดไม่ได้ต่อมหมวกไตทำงานได้ไม่ดีเพราะมีเชื้ออยู่จะแก้ยังไงนะเขาก็เอาไปผสมตอนแรกไปผสมผมว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถั่งเช่านี่เขากินกลางคืนนะสาหร่ายแดงเขากินตอนเคลื่อนไหวตอนออกกำลังกายแล้วมันจะมิกกันยังไงนะเขาก็เลยบอกว่าเทคนิคการทานคือถ้าทานเพื่อบำรุงกำลังไม่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อเนี่ยนะทานกลางวันตอนเช้าหนึ่งเม็ดแต่ถ้าใครเป็นโรคติดเชื้ออยู่แล้วไม่ว่าเป็นโรคติดเชื้ออะไรนะให้ทานกลางคืนหนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเอง
อืม แล้วถ้าเกิดหนูอยากทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดได้ไหม
ก็ยิ่งดีฮะ
อืมก็ได้ไม่เป็นไร
มันก็ยิ่งบูสต์ร่างกายหมดเลยนะมันบูสต์ร่างกายมันรับได้ก็คือ
อืม
หนึ่งถึงสอง
ค่ะ
เม็ดที่เราเขียนตามข้างกล่อง
อ่ะนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเหมาะสมนะคะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่สร้างนะคะ ประวัติศาสตร์สาหร่ายแดงมากๆเลยนะคะ กับอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญมาใหม่นะ
ครับ
แฟนๆอาจารย์นี่แบบ request มามากเลยนะคะเพราะว่าได้ความรู้เยอะจากอาจารย์นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจทำให้ทุกคนต้องรีบเร่ง วิถีชีวิตของคนเราจึงต้องเปลี่ยนไป อากาศที่เต็มไปด้วยมลภาวะ คาร์บอนไดออกไซด์ ฝุ่นละออง อาหารที่เรารับประทานเข้าไปทุกวัน หนีไม่พ้นเรื่องสารเคมี เนื้อสัตว์ที่เรารับประทานเข้าไป ก็เลี้ยงด้วยอาหารเคมี พืชผักผลไม้ที่เรารับประทาน หนีไม่พ้นเรื่องของยาฆ่าแมลง คนเราในปัจจุบันจึงเต็มไปด้วยโรคภัย โรงพยาบาลก็แน่นไปด้วยผู้คนที่รอคิวรับการรักษายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบรับประทานอาหารเค็มจัด หวานจัด รับประทานก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำปลามากๆ ใส่น้ำตาลทราย ห้า ช้อน ล้วนเป็นสาเหตุของโรคภัยต่างๆ และความเสื่อมของร่างกายอย่างรวดเร็ว สถิติที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คือโรคมะเร็ง โรคหัวใจขาดเลือด เส้นเลือดฝอยในสมองแตก อัมพฤกษ์ อัมพาต เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเส้นเลือดสูง กระดูกเสื่อมสาหร่ายแดงไบโอวันช่วยในเรื่องของโรคร้ายต่างๆ และความเสื่อมของร่างกายได้อย่างดี เนื่องจากไบโอวันผลิตจากสารแอสตาแซนทีน ซึ่งสกัดมาจากสาหร่ายแดงที่มีสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลก เป็นที่นิยมกันทั้งในยุโรปและอเมริกา ไบโอวันยังมีส่วนผสมของถั่งเช่า ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีราคาแพง และดูแลสุขภาพร่างกายได้ดีของฝั่งเอเชีย
พ่อแม่ที่นั่งอยู่หน้าทีวี สอนรามนี่ของดีบอกเล่า สาหร่ายแดงผสมตังทั้งเช่า ช่วยเราในโรคความดัน เรื่องปวดข้อปวดเข่า ไม่ต้องให้เขามาคลำฟื้นฟูสมองและความจำห่างไกลจากโรคเบาหวาน อยากมีกำลัง เรียวแรง ต้องสาหร่ายแดง ไบโอวัน ครับ สวัสดีครับ ผมสอนรามอเนกลาภนะครับ หรือว่าสอนรามน้ำเพชรนะครับ สำหรับสาหร่ายแดงไบโอวันนี้นะครับ แบงก์ก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความจำนะครับ จึงทำให้แบงค์เนี่ยจำบทได้แม่นยำเลยนะครับ และสำหรับใครที่ประสบปัญหากับโรคปวดข้อปวดเข่าโรคเบาหวาน หรือโรคความดันนะครับ แบงก์ก็ขอแนะนำสาหร่ายแดงไบโอวันนะครับ ถ้ารักสอนรามแล้วอย่าลืมนะครับ สาหร่ายแดงไบโอวันครับ
และเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคำยืนยันนะคะจากอาจารย์ภูริสิทธิพิทักษ์นะคะที่ได้พูดถึงสรรพคุณและคุณประโยชน์นะคะของผลิตภัณฑ์ไบโอวันที่มีส่วนผสมของสาหร่ายแดงค่ะที่ช่วยบำรุงสุขภาพของคุณได้อย่างไร แต่ว่าคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะมาให้ที่พูดอีกนะคะก็กระไรอยู่นะคะเพราะวันนี้ค่ะเราก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อไปสอบสัมภาษณ์กับผู้ที่ได้ใช้นะคะและได้ทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันถึงที่เลยล่ะค่ะแต่ว่านะคะเขาจะมีปัญหาสุขภาพอย่างไรทานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะทำไมถึงติดใจกับผลิตภัณฑ์ของไบโอวันเดี๋ยวเรานะคะไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีอาชีพเสริมสวยค่ะอ่าเวลาทำงานเนี่ยต้องใช้เวลายืนทำนานๆแล้วทีเนี้ยมันรู้สึกปวดเมื่อย ที่เข่า นะแล้วมันก็มีเสียงดังกรอบแกรบ พอดีพี่ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะไบโอวัน ทางทีวีก็เลยสั่งมาทานดู ทานได้ประมาณสองกระปุกแล้วค่ะวันละเม็ดก็รู้สึกอาการดีขึ้น ไม่ไม่มีเสียงดังเท่าไหร่ค่อยๆ อาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับอะค่ะ ก็คิดว่าจะลองทานไปเรื่อยๆ
ผมมีปัญหา เรื่องความจำ จากการทำงาน กับลูกน้อง เวลาสั่งงานลูกน้องอาจหลงหลงลืมลืมสั่งแล้วสั่งอีกบางทีก็ สั่งผิดสั่งถูก เกิดจากความจำ ประกอบกับสายตาที่อายุมาก ฝ้าฟางมองอะไรไม่ไม่ชัดไม่เจน หาซื้อยามาหลายอย่างแล้ว อาการดังกล่าวก็ไม่ดีขึ้นเลยกินหลายผลิตภัณฑ์แล้ว มาวันหนึ่งได้ดูทางเคเบิลทีวีมีผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งชื่อไบโอวัน ผมซื้อมาทาน ผลิตภัณฑ์ไบโอวันซื้อมาสองกระปุกก็เริ่มรับประทานวันละเม็ด วันละเม็ดไป ปรากฏว่าอาการดังกล่าว จากการสั่งงานลูกน้องจากความจำ มันกลับคืนมาได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็สายตาที่เคยฝ้าฟางก็กลับมองเห็นอะไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมก็รับประทานผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน อยู่ตลอด
ค่ะ น้องได้เปิดร้านขายอาหารนะคะ ทีนี้ในการขายอาหารเนี่ยมันต้องใช้เวลายืนในการทำอาหารนานนะคะ แล้วก็รู้สึกมันปวดเมื่อยตามขาตามเข่า แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงพอดีไปเปิดทีวีดู เจอผลิตภัณฑ์ของไบโอวัน น้องก็เลยลองซื้อมารับประทาน หลังจากที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ไบโอวัน ไปแล้วสองกระปุก รู้สึกมีอาการดีขึ้น ไม่ปวดเข่า ไม่ปวดขา ไม่ปวดตา น้ำตาไม่ไหล รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ
และนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์นะคะ จากผู้ที่ได้ใช้และได้ทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันจริงๆค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเขาก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ไบโอวันนั้นไปตอบโจทย์จึงทำให้คุณพี่ท่านนั้นหลายๆคนด้วยเช่นกันนะคะ ก็พึงพอใจและมีการบอกต่อด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะมาใช้และทานผลิตภัณฑ์ไบโอวันนะคะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอ หนึ่ง กระปุกนะคะย้ำนิดหนึ่งว่ามีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลทานวันละ หนึ่ง แคปซูลก็เพียงพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ หนึ่ง กระปุกนั้นสามารถทานได้ถึง สอง เดือนนะคะราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่บอกว่าแหมคุณทิพย์ขามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้หรือเปล่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคุณสามารถที่จะนะคะโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้หรือเปล่าเพราะว่าดูมาจากรายการสุขภาพดีกับ ไบโอวัน เชื่อได้เลยล่ะค่ะว่าคุณจะได้รับโปรโมชั่นที่สุดแสนจะคุ้มค่าแน่นอนค่ะฝากไว้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจโทรไปปรึกษาเลยค่ะตามหมายเลขนี้เลยแต่วันนี้นะคะเวลาของทิพย์หมดลงแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านสำหรับทุกการติดตามชมรายการค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกสายด้วยนะคะที่โทรเข้าไปแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยล่ะค่ะไว้โอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะทิพย์จะไปสัมภาษณ์ใครนะคะโปรดติดตามด้วยละกันค่ะวันนี้นะคะเวลาของทิพย์หมดลงแล้วขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ